พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
การรวบรวมข้อมูล มนุษย์มีการรวบรวมข้อมูลและนำเสนอข้อมูลมาอย่างยาวนาน สมัยโบราณ รวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการแกะสลัก เขียนบนพื้นดิน หรือเขียนบนก้อนหิน รวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการจดบันทึกลงในกระดาษ และมีหนังสือสำหรับอ่าน ปัจจุบัน รวบรวมข้อมูลด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การรวบรวมข้อมูลเมื่อพบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่กำหนด อาจใช้วิธีการจดบันทึก ถ่ายภาพ หรือบันทึกเป็นไฟล์ในคอมพิวเตอร์ การรวบรวมข้อมูลควรประมวลข้อมูลเสียก่อน เพื่อง่ายต่อการค้นหา การประมวลผลข้อมูล อาจใช้วิธีเปรียบเทียบ เรียงลำดับ จัดกลุ่ม เพื่อให้พิจารณาข้อมูลต่างๆได้ง่าย ตัวอย่างที่ 1 เรื่องที่สนใจ คือ พืช ชื่อพืชที่เราสนใจ คือ กุหลาบ โกสน พลูด่าง ชบา เฟิร์น ทานตะวัน ในการรวบรวมข้อมูล เราอาจจัดกลุ่มระหว่างพืชดอกและพืชไม่มีดอก จะทำให้เราหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น เช่น กลุ่มของพืชดอก ได้แก่ กุหลาบ ชบา ทานตะวัน กลุ่มของพืชไม่มีดอก ได้แก่ โกสน พลูด่าง เฟิร์น การรวบรวมข้อมูลที่มีข้อมูลหลายรายการ แต่ละรายการมีรายละเอียดของข้อมูลย่อย การนำเสนอข้อมูลแบบตาราง จะทำให้นำข้อมูลมาใช้ได้ง่ายขึ้น ตัวอย่าง ราคาอุปกรณ์การเรียน รายการ 1. ชื่ออุปกรณ์ 4 ไม้ ราคา 45 บาท 2. ชื่ออุปกรณ์ สมุด ราคา 15 บาท 3. ชื่ออุปกรณ์ ปากกา ราคา 12 บาท 4. ชื่ออุปกรณ์ กล่องดินสอ ราคา 26 บาท 5. ชื่ออุปกรณ์ ไม้บรรทัด ราคา 5 บาท